สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะครัวเฟรชชี่ Food จะพาทุกคนมาทำกล้วยบวชชีนะคะกล้วยบวชชีเป็นเมนูที่ง่ายๆนะคะแต่ว่าจะทำให้อร่อยนี่ทำยังไงนะคะเรามาดูกันนะคะกล้วยที่เราเลือกเราจะเลือกกล้วยที่แบบพอหามๆนะคะแบบนี้นะคะ ค่ะเรามาดูวิธีทำกันเลยนะคะแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวขอแนะนำก่อนนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะก็จะมีกล้วยประมาณนี้นะคะกล้วย1หวีแล้วก็จะมีกะทินะคะหัวกะทิกะทินี้จะใส่ให้พอท่วมกล้วยของเรานะคะแล้วก็มีน้ำตาลนะคะน้ำตาลทรายขาวแล้วก็จะมีอันนี้คือน้ำตาลปี๊บนะคะใส่เข้าไปเพื่อให้หวานนัวนะคะโดยประมาณนะคะกล้วย1หวีเราจะใช้น้ำตาลประมาณครึ่งกิโล แล้วก็จะมีใบเตยนะคะใส่เข้าไปเพื่อความหอมนะคะแต่ก่อนอื่นนะคะเราจะมาหั่นกล้วยก่อนนะคะโดยกล้วยเราจะหั่นเดี๋ยวขอเก็บทุกอย่างออกไปก่อนนะคะทุกคน ลืมบอกอีกหนึ่งอย่างนะคะที่สำคัญเลยก็คือเกลือนะคะอันนี้เราจะหั่นกล้วย เราใส่เกลือเข้าไปในน้ำนิดนึงค่ะเพราะว่าเราจะเอาเกลือแช่น้ำนะคะ จะทำให้กล้วยไม่ดำนะคะทุกคน ค่ะเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ให้หั่นแบบนี้นะคะ กล้วย1ลูกนะคะเราจะหั่นสี นี่เลยเดี๋ยวหั่นให้ดู ทำอย่างนี้นะคะ ประมาณนี้แล้วก็แช่น้ำ ก็ล้างนะคะหลังจากนั้นเราก็จะเอาไปต้มนะคะ ต้มประมาณ ครึ่งชั่วโมงหรือต้มประมาณ20นาทีก็ได้นะคะ อันนี้ล้างยางกล้วยออกนะคะทุกคน ใส่ เกลือเข้าไปในน้ำประมาณ1ช้อนนะคะ แล้วเราก็จะเอากล้วยนะคะ ลงไปต้มอันนี้กล้วยเราก็ล้างน้ำเกลือไว้แล้วนะคะที่บอกไปเมื่อตอนแรก เนี่ยค่ะ ใส่ลงไปเลย ต้มประมาณ30นาทีนะคะทุกคน ทำหามแบบนี้นะคะเพราะเวลาที่เราทำเสร็จแล้วมันจะไม่เละนะคะกล้วยเราจะแบบว่าหนึบๆอะค่ะ แล้วเราต้มกล้วยนะคะเราก็จะใส่ใบเตยเข้าไปด้วยค่ะนี่นะคะเห็นไหมคะเขียวๆค่ะเดี๋ยวเรามาล้างกล้วยกันนะคะเราก็จะเอากล้วย นี่นะ ใส่น้ำ ล้างนะคะ ค่ะ แล้วทีนี้นะคะ เราก็ตั้งหม้อนะคะ ใส่ กะทิเข้าไปใส่เกลือป่น เล็กน้อยนะคะ ประมาณใบเตยนะคะ น้ำตาลค่ะ ใส่ไปเลย อย่าใช้ไฟแรงนะคะ ใช้ไฟอ่อนเนี่ย พยายามอย่าให้กะทิแตกมันนะคะ นี่นะคะ เคี่ยว ระหว่างนี้นะคะ เราก็ล้างกล้วยค่ะ นี่ค่ะ หัวมากเลยค่ะ แล้วปิดท้ายนะคะ เราใส่หัวกะทิค่ะ นะคะทุกคน เสร็จแล้วนะคะ ทุกคนกล้วยบวชชีของเราเป็นยังไงบ้างคะหน้าตาน่าทานนะคะ ก่อนจะเสิร์ฟก็มีการโรยกะทิด้านหน้าเข้าไปเพื่อเพิ่มความมันอีกรอบนะคะ ลองเอาไปทำดูนะคะทำง่ายใช่ไหมล่ะคะกล้วยบวชชีนี่คือทำง่ายมาก แต่จะทำให้อร่อยทำยากมากเลยนะคะ อันนี้ลองไปทำดูนะคะ กล้วยจะหนึบหนับมากเลยค่ะน่าทานมากเลยค่ะสำหรับวันนี้ครัวเฟรชชี่ Food ก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ